สวัสดีครับ พบกับผมอาเซม กับช่อง AS Story รายการ Goldfish Story คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องหลอด UV ที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตามร้านค้าก็จะมีหลอด UV ขายในแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอด UV แบบไม่มีแผงกั้น แล้วก็หลอด UV ที่มีแบบแผงกั้นนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่อยู่ข้างในท่อนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้หลากหลายแบบนะครับผม หลอด UV จะช่วยฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียบางชนิดในน้ำ รวมถึงตะไคร่น้ำที่ทำให้เกิดน้ำเขียว หลอด UV ในปัจจุบันมีหลากหลายยี่ห้อมากนะครับผม ราคาก็ลดหลั่งไปตามคุณภาพและกำลังซื้อของเรา ถ้าอยากได้คุณภาพดีๆหน่อยก็ต้องกั้นใจเพิ่มราคาอัพมาอีกนิดนึงนะเพื่อนๆ กำลังของหลอด UV มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า วัตต์ก็มีนะสำหรับที่ผมได้ไปดูนะครับ จะมีตั้งแต่ ห้า วัตต์ เก้า วัตต์ สิบเอ็ด วัตต์ สิบห้า วัตต์ สิบแปด วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ และก็ สามสิบ วัตต์ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ตามขนาดของตู้ปลาของเรา อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆมีตู้ปลาขนาดใหญ่หน่อยก็เลือกหลอด UV ที่มีกำลังสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ กลางๆไปค่อนสูงนะ แล้วก็ดูที่ปริมาณของน้ำด้วยนะครับว่าปริมาณน้ำเท่านี้ควรจะใช้หลอด UV ประมาณเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ตู้เล็กอย่างของผมตู้ สามสิบหก นิ้วเนี่ย ผมจะใช้อยู่ประมาณ เก้า วัตต์นะที่ผมซื้อมาในตัวนี้นะครับผม ซึ่งถ้าใช้ สิบเอ็ด วัตต์ได้ไหมนะครับ หรือว่าใช้ต่ำกว่า เก้า วัตต์ได้ไหม น่าจะใช้ได้แต่ว่ามันอาจจะทำให้การปรับสภาพน้ำของเรามันช้าด้วยนะครับผม ก็ลองไปคำนวณดูกันนะครับเพื่อนๆ ในการเลือกซื้อหลอด UV สำเร็จรูป เพื่อนๆควรแกะกล่องออกมาดูสภาพก่อนซื้อ หรือว่าถ้าไม่สะดวกหรือว่าสั่งในพวก Shopee ในออนไลน์ หรือว่าในเว็บต่างๆนะครับ ก็แกะกล่องออกมาเช็คก่อนนะครับผม ซึ่งหลักๆที่อยากจะให้เช็คเลยก็คือตัวฝาปิดแท่งท่อ พี วี ซี นะครับที่มีหลอด UV นะครับผม ซึ่งในการเช็คเนี่ยเราก็มาเช็คดูว่าไอ้หัวท้ายเนี่ยในการปิดแน่นของหลอดเนี่ยมันสนิทไหมนะครับผม ข้างในมีหลอด UV จริงไหมนะครับ ควรตรวจสอบเกลียวว่าแน่นหนาหรือไม่ โดยเฉพาะแก้วที่ครอบหลอด UV ที่กันน้ำเข้ามานะครับเพื่อนๆ ในการใช้หลอด ยู วี ควรเปิดเดือนละประมาณ เจ็ด วันก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะถ้าเปิดตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอาจจะทำให้แบคทีเรียที่มีประโยชน์ในน้ำตายลงไปด้วยนะ จริงๆการซื้อหลอด ยู วี คือเราจะที่ผมสั่งมาเนี่ยที่จะมาใช้จริงๆเลยนะคือแก้น้ำเขียวนะครับ แล้วก็ฆ่าแบคทีเรียที่มันไม่เกิดประโยชน์นะที่เป็นแบคทีเรียตัวร้ายนะครับผม แล้วก็ถ้าเราเปิดนานไปเนี่ยก็แบคทีเรียตัวดีก็มันจะตายลงไปด้วยนะ เพื่อนๆควรเปิดแค่เดือนละเจ็ดวันก็เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพน้ำก่อนที่ผมจะใช้หลอด ยู วี นะเพื่อนๆ เนี่ยสภาพน้ำก็จะเป็นน้ำเขียวๆนะครับ ข้าง ข้างในเนี่ยคือจะแทบจะมองไม่เห็นตัวปลาเลย อันนี้คือยังแบบอยู่หน้ากระจกเนี่ยมันยังพอเห็นได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าแบบเราเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยมันเขียวมากเลย คือเขียวขนาดนี้ควรต้องใช้หลอด ยู วี ในการแก้น้ำเขียวนะครับ แล้วก็แก้ในการฆ่าเชื้อต่างๆ แบคทีเรียตัวร้ายด้วย ก็ในตู้ผมก็มีประมาณนี้แหละที่ต้องจะแก้นะ เออ คือมันเขียวมากเลยเพื่อนๆ มันอาจจะหลายสาเหตุนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ เลยต้องมาทดลองใช้ดู ผมจะติดตั้งหลอด ยู วี ลงไปในถังกรองใบสุดท้าย แล้วก็จะเอาไว้ตรงด้านล่างนะครับผม จะเอาไว้ติดด้านล่างเลย เดี๋ยวจะลองไปติดตั้งดูนะครับ ก่อนติดตั้งอย่าลืมติดตัวที่มันยึดกับถังของเราด้วยนะเพื่อนๆ ตรงสีดำๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันยึดเกาะไม่ไปไหนนะครับ ก็จะติดลงไปข้างล่างเลย คือผมจะติดตรงที่เห็นตรงน้ำมันไหลออกมานะครับ ให้มันโดนตรงน้ำที่มันไหลออกมาได้มากที่สุดนะครับ ก็เลยต้องจะติดใกล้ๆหน่อยนะ ตรงที่น้ำไหลผ่านนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมก็จะติดตรงนี้แหละ ก็ติดไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ วันที่หนึ่งหลังจากการติดตั้งหลอด ยู วี เข้าไป ก็น้ำนะครับเริ่มเขียวน้อยลง แล้วก็ รู้สึกว่าจะเริ่มมองเห็นปลาได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ยังยังรอดูต่อไปอยู่นะว่ามันจะ หายเขียวไวขึ้นไหม ก็จะรอดูผลวันต่อๆไปก่อนนะครับ อันนี้วันที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ ก็เริ่มมองเห็นปลาได้ชัดมากยิ่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูวันต่อไปเลยครับ วันที่สองของการใช้หลอด ยู วี นะครับ ก็เริ่มใสขึ้นมาค่อนข้างจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คือเริ่ม เริ่มดีขึ้นเยอะมากแล้วครับ จากที่เห็นตัวปลาเริ่มตัวสีขาวนะที่เป็นสีเขียวๆ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นสีขาวมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ เริ่มจะเริ่มน้ำเริ่มจะไม่เขียวแล้ว แล้วก็ฉากหลังอ่ะที่เป็นสีดำก็เริ่มเห็นชัดแล้วนะครับ ตัวฟองอากาศจากที่เป็นอ่าออกเขียวๆหน่อยก็เริ่มเป็นสีใสๆแล้วนะครับ วันที่สามของการใช้หลอด UV นะครับ ก็เริ่มโอเคมากเลยครับ ตอนนี้น้ำเขียวๆเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับ ตะไคร่น้ำที่เคยขึ้นเยอะๆก็เริ่มหายไปเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นตัวปลาชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็น้ำใสขึ้นทันตาเห็นเลย ก็รู้สึกโอเคมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปแล้วกันว่ามันจะดีขึ้นไหมนะ เออ ดีขึ้นไหมนะครับ วันที่สี่ของการใช้หลอด UV นะครับ ก็ตอนนี้ก็น้ำเขียวหายหมดแล้วนะครับ ก็เห็นพื้นได้ชัดมากยิ่งขึ้น เปรียบเทียบกับวันแรกเนี่ย โอ้โห ต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการใช้หลอด UV นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ลงได้นะครับผม ยินดีให้เพื่อนๆแนะนำนะครับ